กินผัดหมี่โคราชหมี่โคราชนี่เหมือนหมี่สำเร็จรูปนี่ค่ะ ผัดหมี่สำเร็จรูปใส่ไข่อย่างเดียว ไข่ถั่วงอกต้นหอม รสชาติไม่ต้องเติมอะไรเลยค่ะใส่น้ำตาลน้อยหนึ่ง มาร้อนๆนานแล้วอ่ะ ซื้อมานานแล้ว
มัน กินไปกินมามันแปลก
ไข่ ไข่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  อร่อยนะ น่ะเทยายเทน้ำมันมันออกตั้งเยอะนะ
ๆไม่รู้
ที่น้ำมันมากับมัน อยากกินไอ้นี่อีกนะอะไรนะ
อันนี้อร่อยปะ
กินได้
มันคืออะไรอะ
ลูกชุบ
ลูกชุบ กินไม่เป็น
เป็นถั่วอยู่ข้างในอ่ะ
โอ้โหถั่วข้างในไม่กินถั่ว ไม่ดูอะไรอ่ะ
ทำไมไม่กินถั่ว
ไม่ชอบ ไม่ดูอะไร
มันเป็นถั่ว
ไข่
เนี่ยไม่ดูอะไร
ไข่
ใครล่ะ
ก็ไข่ล่ะ
ก็ใครอ่ะ
ก็ไข่ไง
แล้วใครล่ะ
เอ็มเอากล่องอันนี้ขึ้นไปบนบ้านอ่ะก็บอกว่าชื่อใคร
เขาชื่ออะไร อ่ะฮะ
เอ็มข้าวสุกแล้วไปถอดปลั๊กออกสิ
ไม่รู้ละกินอะไรต่อ ไข่ดาวดีกว่า
หืม
ฮะ
ไม่อิ่มเหรอ
มื้อแรงจัง คีชานะนิ่ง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 
ไม่ยายกินไม่หมดเนี่ยยายกินแค่นี้พอ ต้องเอากระทะใหม่แล้ว
นี่ละดี
หุงข้าวแค่ท่วมข้าวพอเดี๋ยวนี้น้ำ เอากระทะเล็ก หมี่โคราชค่ะ หมี่โคราชแบบสำเร็จอ่ะ แม่บุญไม่เคยผัดนะ <laughs> เพิ่งจะลองผัดครั้งแรกเพราะผัดทุกทีถึงเขาผัดมันจะเหนียวใช่ไหม พ่อผัดอ่ะมันจะเหนียวติดกันใช่ป่ะ ทีนี้รู้ละ มันจะแฉะแบบติดกันเลยอ่ะเออนี่เราไม่แฉะ ก็คือจะพ่อผัด เออใช้ได้ฝีมือ เป็น creator ก็เป็นทุกอย่าง
คนนี้จะเอา
ไม่เอาเลย
เอไม่อิ่มเหรอ
ดูสินะ เอ็ม3 นาทียังวะมองไม่เห็น
3 นาทีแล้ว
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ